สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ผมจะมาอ่าน Random ที่215 215นะครับให้ทุกคนได้รับฟังกัน การอ่าน Random ของช่องผมนะครับจะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีแบบนี้เข้ามา1สำรับนะครับ ตัดพลังงานไพ่ทาโร่เนี่ยออกครึ่งหนึ่งเล่าสถานะเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตระหว่างคุณกับเขาหรือไม่ดังนั้นเนี่ยการอ่าน random ตรงนี้เป็น general reading นะครับแล้วก็คนเข้ามาดูเยอะมากๆดังนั้นถ้าตรงกับคุณอาจตรงบางจุดแต่ถ้าไม่ตรงเลยอย่าบังคับให้มันตรงนะครับฟังเป็นนิทานไปใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับฟังในทุกๆ random ของผมด้วยนะครับ โอเควันนี้เราใช้ไพ่สำหรับนี้ในการอ่านกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ random ที่215นะครับ โอเค ตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องนะครับมี A E U O W นะครับ Y I K และ N นะครับโอเค ส่วนตัวเลขนะครับมาดูกันนะ56 25 36 6หรือ9นะครับ43 31 37 23 46 53 11 30 19 58 และ 28 นะครับ ขออนุญาตทวนตัวเลขและตัวหนังสือนะครับ ตัวเลขจะมี 56 25 36 6 43 31 37 23 46 53 11 30 19 58 นะครับ แล้วก็ 28 ตัวเลขเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นเลขท้ายบัตรโทรศัพท์ เลขท้ายบัตรประชาชน เลขท้ายทะเบียนรถ อายุคุณ อายุเขา ใส่เสื้อ ใส่กางเกงนะครับ พ.ศ.เกิดนะ เราดูว่าตัวเลขเหล่านี้บอกอะไรได้เกี่ยวกับระหว่างคุณกับเขาหรือไม่นะครับ ตัวหนังสือจะมี A E U นะครับ O W Y I K N เป็นพยางค์แรกชื่อจริง พยางค์แรกชื่อเล่น ชื่อลูก ชื่อสัตว์เลี้ยง ชื่อที่เกี่ยวข้องระหว่างคนกับเขาจะเป็นพยางค์แรกนะครับ วันเดือน ปีอะไรได้หมดเลยนะครับ มา วันนี้ผมขอใช้ไพ่ทำดีสมหวัง เช็ค พลังงาน หมายความว่า เช็คเรื่อง เช็คพลังงาน เช็คความชัวร์ว่ามันเป็น random ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับคนคนนั้นไหมนะครับ ขอ3ใบ เป็น keyword ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะครับ ขอ keyword ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานของคนคู่นี้ใน random นี้ครับ ขอ3ใบ อันนี้เป็น keyword นะ ส่วนพลังงานเดี๋ยวผมจะใช้ไพ่ Tarot นะครับ พลังงานชัดๆ โอ้โห keyword ที่เกี่ยวข้องกับ random นี้คือ ความสัมพันธ์นี้มีผมเป็นพลังงานแบบนี้แล้วกัน บางคู่กรณีอาจจะมีการ commitment แต่งงานกันด้วยผลประโยชน์บางอย่าง เป็นการแต่งงานหรือเป็นการอยู่ด้วยกันเพื่อผลประโยชน์บางอย่างนะครับไพ่นี้ขึ้นมา แล้วณปัจจุบันที่เกิดขึ้นมี2กรณีคือ ตัวของคนที่เข้ามาฟังยังอยู่ในพลังงานนี้ ยังอยู่ในเรื่องของหน้าตา commitment นี้และอดทนอยู่ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีความสุข แต่อีกพลังงานหนึ่ง มีคนคนหนึ่งตกเป็นเหยื่อ ของความสัมพันธ์นี้ ตกเป็นเหยื่อนะครับ เพราะว่า ใบนี้ยังไม่เกิดขึ้น นะครับ มันมี2กรณี แต่คุณกับเขาเนี่ยไพ่เช็คแล้วรู้เลยว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี มีความสัมพันธ์ที่คนคนหนึ่งเสียเปรียบ และคนคนหนึ่งได้ประโยชน์ตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ เราดูไพ่ Tarot กันบ้างดีกว่านะครับว่า วันนี้แรนดอมนี้จะเล่าเรื่องราวอะไร แต่เปิดไพ่3ใบนี้มารู้เลยว่า มันต้องเป็นเรื่องของการเสียผลประโยชน์ เป็นเรื่องของการแบบความรักที่มัน อยู่เพื่ออะไรบางอย่างนะครับ อยู่เพื่ออะไรบางอย่าง ขออนุญาต ขอดูพลังงานไพ่ Tarot 6ใบเกี่ยวกับแรนดอมนี้ครับ Five Pentacle ไพ่ใบนี้เหมือนกันนะครับ Five Pentacle สำหรับนี้มันเป็นพลังงานของคนที่ คาดหวัง กับสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้ โอ้โห Justice ไพ่ขึ้น Hierophant เนี่ย Devil คือไพ่มันบอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะแปลกจังเลยนะรอบนี้ Queen of Wands ใต้สำรับเป็นไพ่ Six of Swords เนี่ย คือพลังงานชุดนี้ผมรู้สึกเลยว่า มันเป็นความสัมพันธ์หรือการอยู่ ไม่ว่าคุณหรือเขานะผมไม่รู้ว่าเป็นใคร มันอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ คืออย่างนี้ไพ่บอกว่า คนที่คุณมาถามถึงเขา มาแบบดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาคนคนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเขานะเพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ย คือตอนนี้ มันมีความไม่โอเคบางอย่างกับจุดที่เขาอยู่มากๆเลย แต่เขามีความอดทนอยู่ Queen of Wands เนี่ยอดทนเพื่อจะให้มันผ่านเรื่องราวบางอย่างไปให้ได้คุณดูไพ่ใบนี้ Six of Swords ใบนี้ชัดมากเลย มันมีเรื่องราวที่เขาพบเจอมากมายมีความไม่โอเคมากๆในจุดที่เขาอยู่มากๆเลยแล้วพยายามจะพาตัวเองไปให้มันพ้นอุปสรรคปัญหานี้โดยไว แต่คุณกับเขาเนี่ยผมมองว่าคุณกับเขามีระยะห่างหรือการจบกันไม่ต่ำกว่าเลข6 6 เดือน6 ปี 6 วันในขณะที่คุณกับเขาได้จบและจากกันมาบางอย่าง และตัวเขาเองเนี่ยไปใช้ชีวิตไปอยู่ในจุดที่เขาคิดว่าถูกก็ใช่ แล้วพอเขาไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยมันมีความแบบ Devil คือการกักขังด้วยความถูกต้องหรือ commitment บางอย่างหรือสิ่งที่มันคิดว่าดีอ่ะ แต่มันเป็นการกักขังเป็นสิ่งที่คิดว่าดีที่มีการกักขังเอาไว้อ่ะและเขาก็ใช้ความอดทนเพื่ออยู่ตรงนั้นให้ได้ทั้งที่มันเป็นไปได้ยากในความรู้สึกของเขาดังนั้นตรงนี้มันมีความรู้สึกฝืนๆกับพลังงานที่ต้องทนอยู่ตรงนั้น นะครับผมมองว่ามันเป็นพลังงานของคนที่คุณมาถามถึง มันฝืนอยู่อ่ะฝืนอยู่เพราะอะไรครับมันมีเรื่องของความขาดแคลนเรื่องเงินมันมีเรื่องของผู้ใหญ่ความรับผิดชอบมีเรื่องของแบบความถูกต้องบางอย่างเข้ามาแฝงเอาไว้ความมั่นคงบางอย่างเข้ามาแฝงไว้แต่ว่ามันอยู่ยากเนี่ยมันอยู่ด้วยการจับจ้องจากสายตาคนอื่นทำอะไรก็ยากอะไรแบบนี้นะครับนี่ในความรู้สึกของผมนะ เลขที่เพิ่มเติมบนหน้าไพ่จะมี6 5นะครับ9 5 15ประมาณนี้ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องของคุณหรือเขานะครับธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ ตุลนะครับพฤษภ มังกรนะครับ ไฟเมษสิงห์ธนูลมกุมเมถุนตุล ประมาณนี้ อ่ะ มาดูเรื่องราวที่มันจะเล่าต่อไปนะครับไพ่สองสำรับนะครับเล่าทิศทางเดียวกันเลยนะ ขออนุญาตครับ โอเค มาดูกันนะครับ ฝั่งคุณ Six of Pentacles เป็น Six of Pentacles ที่ดูร่ำรวย มีเงินมีทองมีกินเหลือใช้เยอะแยะไปหมดเลย พลังงานของคุณนะผมรู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณในไพ่ใบนี้ มันเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบทำบุญให้ทานหรือเป็นคนที่แฮปปี้กับพลังงานที่คุณได้อยู่คนเดียวนะ ไพ่ใบนี้ ได้อยู่คนเดียวได้เป็นผู้ให้ได้แบบ มีความสุขกับสิ่งที่ทำมากๆแล้วผมมองว่าคุณมีทิศทางทางการเงินที่ดีในบางคนนะครับถึงคุณจะมีทิศทางการเงินไม่ดีในบางคนแต่คุณเป็นคนที่ให้เป็น นะครับกับพลังงานใบแรกของคุณนะ Six of Pentacles พลังของบุญ โอ้โหเขาได้ไพ่ Nine of Swords ครับ เรื่องราววันนี้มันเป็นเฟสชีวิตคุณเฟสชีวิตเขาละ มันเล่าขาดกันแต่ไม่รู้ว่าจะเชื่อมกันตรงไหนนะครับฟังต่อนะ เนี่ยเพราะแฮงแมนอยู่นี่ ตอนนี้ตัวคุณรู้ว่า ตอนที่คุณได้อยู่กับเขาเนี่ยตอนที่เขายังอยู่ในชีวิตคุณเนี่ย คุณได้เสีย พลังงานชีวิตเสียอะไรบางอย่างของคุณที่เป็นสิ่งที่มีค่าของคุณไม่ว่าจะเป็นเวลาเงินทองความรู้สึกอะไรบางอย่างให้กับเขาคุณตื่นรู้ แฮงแมนคุณคิดจนคุณรู้ว่าคนคนนี้ตอนที่อยู่ในชีวิตคุณน่ะมันมีอะไรที่ตอนที่เขาอยู่ในชีวิตมันส่งผลเสียกับคุณบ้างคุณมีการตกผลึกในตัวเองมีการคิดอย่างรอบคอบและทบทวนมาดีแล้วว่าคนคนนี้ตอนอยู่ในชีวิตคุณเป็นแบบไหนแต่การที่คุณเข้ามาฟังดันด้อมนี้เป็นการที่คุณอยากรู้ว่าไพ่จะเล่าอะไรในพลังงานอย่างนี้ให้คุณฟังเฉยๆแต่คุณไม่ได้มีความทุกข์หรือเสียใจอะไรกับคนคนนี้แล้วดังนั้นพลังงานที่เราเช็คกันตอนแรกคือพลังงานของเขา นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยเขาอะไม่พอใจกับจุดที่เขาอยู่ มากๆเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการเติมเต็ม และมันเป็นการจัดวางเป็นการแบบ คือผมรู้สึกว่ามันมีสังคมโดยรอบพ่อแม่ที่ ความเหมาะสมอะไรบางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เขาต้องอยู่ตรงนี้ แล้วพอเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาโดนเอาเปรียบจากคนอื่น นะครับเพราะว่าไพ่เขาอะเป็นไพ่ของการสั่งโดนสั่งเห็นไหม มาดูต่อนะ คุณได้ไพ่ King of Pentacles คุณได้ไพ่แต่ไพ่เงินและความมั่นคงนะครับผมมองว่าคุณมีฐานะความมั่นคงทางความรู้สึกหรือการงานบางอย่างที่ดีขึ้น Nine of Pentacles Four of Cups ไพ่สวยเนาะ ตัวของคุณนะครับคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณในพลังงานที่คุณไม่ได้มีเขาเนี่ย ตัวของคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันค่อยๆจัดลูปจัดร่องจัดรอยชีวิตคุณผมมองว่าคุณมีคนเป็นคนที่มีทิศทางของการสร้างชีวิตสร้างความมั่นคงบางคนอาจจะเรียนหลักสูตรเพิ่มเติมมีการศึกษาการต่อยอดบางอย่างในอาชีพความรู้สึก การเรียนรู้อะไรบางอย่างที่ดีกับตัวเองแล้วคุณพยายามคือมันเป็นพลังงานประมาณว่า เหมือนคุณได้พาตัวเองไป take course ไปเรียนบางอย่างไปศึกษาบางสิ่งแล้วพอคุณได้ลงทุนลงแรงหรือเอาตัวเข้าอยู่ตรงนั้นปุ๊บอะมันกลายเป็นคุณได้พบเจอโอกาสสำคัญของตัวเองในบรรยากาศเหล่านั้นในสภาวะแวดล้อมเหล่านั้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ย Nine Pentacle 4ถ้วยกับ King of Pentacle เขาพยายามสร้างตัวเองให้มั่นคง พยายามอยู่ตรงนั้นอยู่กับคนนั้นสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเหมือนผมรู้สึกว่ามันมีผลประโยชน์บางอย่างมีการสร้างฐานะสร้างความมั่นคงบางอย่างที่เขาต้องอยู่ตรงนั้นให้ได้ อยู่ตรงจุดนั้นให้ได้เพื่อจะสร้างความมั่นคงบางอย่างให้กับตัวเองเพื่อได้ประโยชน์จากคนคนนั้น นะครับไพ่ขึ้นผลประโยชน์นะ คุณได้ไพ่ Ace of Wands นะครับ เขาได้ไพ่ The World และ Eight of Swords ไพ่บอกว่าตัวคุณเองคุณสร้างโลกใบใหม่ของตัวคุณด้วยตัวคุณ คุณสร้างลูปชีวิตใหม่ๆสร้างแบบ เวใหม่ๆอ่ะเนี่ย take course ที่ผมบอกก็บอกไปแล้วนะครับมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมบางคนอาจจะไปต่างประเทศไป take course เพิ่มเติมไปเรียนภาษาพิเศษภาษาที่2ภาษาที่3อะไรแบบนี้เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคุณมีการ take course หรือเริ่มต้นทำอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่มากๆและมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์มากขึ้น นะครับ ในขณะที่ตัวของคุณเป็นพลังงานนี้ตัวของเขาคนนี้นะครับเขาคนนี้ The World ขึ้น1ดาบ1ไม้เนี่ยพอถึงจุดหนึ่งที่เขาพร้อมมากพอ เขามีความสมบูรณ์ในตัวเองมากพอหรือได้ประโยชน์จากตรงนั้นมากพอแล้วเขามีการเริ่มต้นบางอย่างคิดที่จะเริ่มต้นหรือพูดหรือทักหรือคุยอะไรบางอย่างกับคุณ นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะทักมาหรือพูดคุยในทิศทางไหนมาดูต่อ แต่เขามีความสมบูรณ์มากพอแล้วเนาะถ้าถามว่าในทิศทางไหนล่ะที่คนคนนี้จะได้มีสัญญาณของการทักหรือพูดคุยกับคุณนะครับไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ลัคนาราศี เป็นไพ่วันเสาร์นะครับไพ่ The World เนาะดังนั้นในทิศทางที่เขาจะทักหาคุณผมมองว่ามันเป็นช่วงวันหยุด นะครับเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นช่วงของวันที่มีการพักผ่อนหยุดยาวติดกันอะไรแบบนี้นะครับเพราะไพ่ขึ้นมีการพักผ่อนหรือหยุดในช่วงที่เขาได้มีการคิดทบทวนบางอย่างเพื่อทักพูดคุยกับคุณเพื่อบางอย่าง เนี่ย ไพ่ระยะเวลามาอยู่กับคุณแต่ตอนที่คุณจะได้รับสัญญาณจากเขามันจะเป็นสัญญาของเลข9ห่างกันมาแล้ว9เดือน9ปีบางอย่าง นะครับ Hermit ขึ้นแต่คุณไม่ได้คุณเดินจากเขามาสักพักแล้วนะครับ ความหวังในความรู้สึกยังมีอยู่ไหมตามหน้าไพ่ยังมีอยู่แต่เดินจากมาสักพักแล้ว ผ่านกันมานานแล้วนะครับมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น Queen of Pentacles โอ้โห พอเขาได้ไปใช้ชีวิตได้อยู่กับตรงนั้นได้แบบอดทนอยู่กับพลังงานเหล่านั้นอย่างเต็มที่แล้วอ่ะ เขารู้ว่า ความสุขของเขาอ่ะ มันเป็นอะไร ใจเขาต้องการอะไรเพราะว่าความรู้สึกของเขาคือ เขารู้สึกอยากมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ทั้งที่ ตัวคุณห่างกันไปนานแล้ว ห่างกับเขาไปนานแล้ว มันห่างจนคุณไม่ได้คิดถึงเขาแล้วอะ แต่พอยิ่งห่างไปเขาไปใช้ชีวิตของเขามากขึ้นอยู่กับตรงนั้นอย่างเต็มที่แล้วอะมันทำให้ความรู้สึกของเขามันต้องการคุณแบบแปลกๆไพ่หนึ่งถ้วยขึ้น ทั้งที่คุณกับเขาห่างกันมานานไพ่ของคุณห่างกับเขามากเลย นะครับ มีเพลงหนึ่ง เพลงเก่านะแต่มันเข้ากับสถานการณ์นี้มากๆเลย จบไปก็นานห่างกันก็ไกลแต่ใจทำไมยังรัก เพลงนี้ เข้ากับสถานการณ์นี้มากๆเลยลองฟังดูนะครับ มาดูต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ คุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะครับ โอ้โห10 ดาบคุณ Ten of Wands คือพอ มันห่างกับคุณไปหรือคุณเงียบหายไปจริงๆแล้วเริ่มสนิทจนแบบแสงไฟฝั่งคุณเริ่มริบหรี่สุดๆแล้วอะเงียบไปเลยอะ แล้วพอเขาเจ็บปวดมากเลยนะ10 ดาบเนี่ยเจ็บปวดเพราะรู้ป่ะเจ็บปวดเพราะในวันที่รู้สึกว่าต้องการคุณคุณไม่อยู่แล้วจริงๆ เขาเจ็บปวดสุดๆเลยว่าเพราะว่า10 ไม้ขึ้นนะเขารู้สึกว่าทุกอย่างที่มันพังหรือมันเกิดขึ้นเพราะเป็นเพราะตัวเขา เป็นเพราะตัวเขาที่ไม่เริ่มต้นไม่จริงจังไม่แก้ไขอะไรอย่างชัดเจน มันเลยต้องรับผิดชอบความรู้สึกตัวเอง10 ดาบ เนี่ย มันเป็นปมติดตัวเขาเลยแต่ตัวคุณตอนนี้คุณรู้สึกว่าเขาอะ กับคุณเป็นไปไม่ได้แล้ว จบกันจริงๆแล้วมันยากมากๆที่จะกลับไป คุณก็เลยเลือกเริ่มต้นบางอย่างแต่ผมไม่รู้ว่าคุณเริ่มต้นอะไรแต่การเริ่มต้นตรงนี้ของคุณทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆบางคนอาจจะมีการแต่งงานคอมมิตเมนต์หรือมีการชัดเจนบางอย่างในตัวเองที่ทำให้เขาอะเจ็บปวด นะครับมาดูนะ นั่นไง บางคนนะครับบางคนคุณนะอาจจะมีการคอมมิตเมนต์จริงๆ หรือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีคนเข้ามาหาคุณหรือคุณเปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ผมมองว่าเขาไม่ยอมนะหมายความว่า ถึงเขาจะรู้ว่าคุณแบบไม่โสด ไม่ได้มีเขาในความคิดแล้วอะไรแบบเนี้ย ความรู้สึกของเขายังต้องการคุณมันยังมีอยู่เลย Queen of Cup และไพ่ใบนี้เขาทำเข้ามาให้คุณรู้เขาจะเดินเข้ามาในจุดนี้ของคุณทำให้คุณสับสน สองดาบ ในพลังงานที่คุณอาจมีความสุขมากๆมีคนเข้ามาหาคุณเยอะคุณอาจจะมีการเริ่มต้นพลังงานใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณสับสน เข้ามาเป็นทางเลือกของคุณ ว่าคุณจะเอายังไงกับเขา คุณจะยังไงดีอะไรเนี่ยเพราะว่าคุณไม่ได้อยากเจอเขา แต่เขาจะเข้ามา มาดูต่อ โอ้โห Lover ขึ้น Two of Cups ผมไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ไพ่ขึ้นว่าคุณจะ สุดท้ายอะหลังจากการสับสนคุณจะเลือกเขาอะ ไพ่มันตอบแบบนั้นเลยเพราะว่ารู้ปะ ไพ่ใบนี้คือ Lover คุณได้เริ่มต้นใหม่ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นเขาว่า Two of Cups เนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นเขาเพราะว่า10เหรียญเนี่ยมันมีความมั่นคงทางความรู้สึกบางอย่างความเหมาะสมบางอย่างหรือการเตรียมพร้อมบางอย่างที่คุณทั้งคู่อ่ะพอห่างกันไปแล้วอ่ะมันสมบูรณ์กว่าเดิมในวันที่กลับพบเจอกัน ดังนั้นในจุดที่คุณได้เจอเขาเนี่ย มีโอกาสมากๆเลยว่าที่คุณจะกลับมา commit กับเขาอีกรอบหนึ่ง ดูต่อนะ เห็นไหม The Sun ขึ้น ความสุขเริ่มต้นและการให้กำเนิดบางอย่างเริ่มต้นแล้ว เขาได้ไพ่เด็กถือเหรียญ โอเค คนคนนี้ ถูกลิขิตให้กลับมาเป็นความสุขของคุณ ผมขอใช้ชื่อนี้นะแรนดอมเนี้ยเพราะไพ่ชัดมากเลยคุณดูดิ การลิขิตให้กลับมา แต่เป็นความสุขของคุณ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกิด อะไรในความสัมพันธ์นี้ทั้งหมดในคนคู่นี้คนคนนี้ถูกลิขิตให้กลับมาเป็นความสุขของคุณจริงๆนะครับ โดยที่ คุณได้พลังงานได้รับประโยชน์จากการกลับมาของเขามากๆ ไพ่ The Fool ขึ้นนะครับ เนี่ยสี่ดาบ เนี่ย2เหรียญถ้าคุณฟังถึงตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่า กลับมาทำไมฉันลืมทำไมไปหมดแล้วอะไรแบบนี้ บอกเลยว่า คนคนนี้ ที่เขากลับมาเพราะว่าเขาได้พบเจอเรื่องราวไม่ดี ที่ทำให้เขาเองต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่จริงจังมากขึ้นแต่ในขณะที่เขากลับมาคุณจะเป็น The Fool พลังงานของคุณคืออิสระแฮปปี้ ทำอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเองและมีความสุขพลังงานคุณดีมากๆดังนั้นเมื่อคุณเป็นพลังงานดีๆแบบนี้คนคนนี้นี่เขาพลังงานเขาขาดมากเลย อมทุกข์บางอย่างอยู่มันเลยดูดตัวเขาเองกลับมาหาคุณเพราะว่าเขาต้องการส่วนที่ขาดหาย ไพ่ขึ้นแบบนี้ผมรู้สึกว่าคนสองคนน่าจะเป็น บางอย่างในชีวิตของกันและกันยังไม่เมคชัวร์นะ คุณได้ไพ่4เหรียญ เขาได้ไพ่8ถ้วย เป็นไพ่ของการนึกถึงอดีต The Moon เห็นไหมผมพูดถึงการนึกถึงอดีตคนคนนี้ ที่เขากลับมาหาและกลับมาอยู่ในชีวิตคุณเพราะว่า เขาเดินจากสิ่งที่มีความสุขที่สุดไป เขาหาสิ่งที่มีความสุขเท่าคุณไม่ได้ เขาก็เลย โทษทีเขาก็เลยกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ ส่วนตัวคุณน่ะ คุณจะแค่รู้สึกว่ายังคิดถึงเขาอยู่แม้จะรู้สึกห่างไปนานแค่ไหนก็ยังคิดถึงอยู่แต่ไม่ได้ชีวิตต้องขาดหรือพยายามอยากจะมีอะไร คุณได้ไพ่ High Priestess นะครับ เขาได้ไพ่ Seven of Cups ความรู้สึกของเขาในวันที่เขากลับมาหาคุณน่ะ ผมพูดแบบนี้นะถ้าคนคนนี้เคยนอกใจคุณ และเขาต้องกลับมา หาคุณน่ะ ความรู้สึกอ่ะ เขาต้องกลับมาชดใช้สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ ความหวาดระแวงที่คุณได้รับจากเขาเขาก็จะมาชดเชยให้กับคุณเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าคนคนนี้ Seven of Cups 5เหรียญแล้วก็ High Priestess อ่ะเขาจะเข้าไม่ถึงอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากเขาจะกังวลในตัวคุณว่าคุณมีเสน่ห์มากคุณจะนอกใจเขาไหมคุณจะมีใครหรือเปล่าในการที่คบกับเขาอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นความกังวลของเขาแหละ แต่ตัวคุณอ่ะ คุณจะไม่ให้คนคนนี้ที่กลับมา อยู่ในความรู้สึกของคุณมากจนเกินไปคุณจะมีบางมุมบางด้านที่คุณปิดไม่ให้เขาเข้ามาอย่างเต็มที่คุณมีโลกของคุณชัดเจนมากขึ้น เพราะความรู้สึกขาดในอดีตมันสอนให้คุณต้องกักพลังงานไว้แต่ตัวเองบ้าง Queen of Wands 3ถ้วย King of Wands คุณน่ะไพ่คู่คือเห็นปะ King กับ Queen คุณจะอดทนใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเพื่อให้คนคนนี้ ชัดเจนจริงจังบางอย่างกับคุณหมายถึงว่า แน่ใจแล้วอ่ะ คุณถึงจะเปิดพลังงาน ของเขากับคุณอย่างเต็มที่ แน่ใจแล้วว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่จริงๆ กลับมาแล้วใช่จริงๆคุณถึงจะเปิดพลังงานให้เขาไพ่คู่มันถึงขึ้น ไพ่สุดท้ายนะครับ The Star แต่สุดท้ายแล้ว คนคนนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ความอดทนของคุณน่ะได้รับการเติมเต็มที่ดี เขาคนนี้เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรู้จักเป็นทั้งเพื่อนสนิทเป็นทั้งแฟนให้กับคุณได้เป็น กัลยาณมิตรที่ดีของคุณได้ต่อให้คุณกับเขาไม่ได้คอมมิตอย่างจริงจังคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่กลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคุณได้จริงๆ นะครับบางคู่อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันบางคู่อาจจะกลับมาเป็นคนรักกันก็ได้ตามหน้าไพ่นี้นะครับ อ่ะขออนุญาตดูไพ่เซตอื่นเพิ่มเติมนะครับ ขอดู Angel Answer นะครับ ขอ3ใบนะ ไพ่บอกว่าให้คุณคิดบวกเยอะๆนะครับ ถ้าคุณเคยไปร้องขอหรือตามหาความสุขอะไรบางอย่างจากใครสักคนหนึ่งหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างนะครับ ท่านกำลังประทานความสุขให้กับคุณ แต่ให้คุณต้องคิดบวกเยอะๆกับทุกเรื่องที่คุณพบเจอในชีวิต ว่าสิ่งที่คุณพบเจอมันให้อะไรกับคุณ อย่าคิดลบนะครับ สุดท้ายนะ Within in the next few weeks นะครับ เรื่องราวนี้สถานการณ์นี้เหตุการณ์นี้สัญญาณแห่งการเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในอีก 1-2 อาทิตย์ข้างหน้านะครับ โอเค มาดูไพ่ Romance Angel นะ Retreat นะครับ มันมีการกลับมาให้คุณทั้งคู่ได้ใช้เวลาบางอย่างร่วมกันอีกครั้งนะครับไพ่ใบนี้ นี่มันมีการขอโทษขออภัยให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับ โอ้โห New Love ไพ่บอกว่าคนคนนี้จะกลับมาเป็น New Person New Love เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ใหม่มากๆสำหรับคุณ ไพ่ก็ยังตอบแบบเดิมอยู่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าว่า เมื่อคุณเข้ามาฟังแรนดอมนี้นะครับครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จักรวาลที่นำพาคุณมาฟังแรนดอมนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรกับคนที่เข้ามาฟังจริงๆ ขอ3ใบ โทษทีนะครับ ผมขออนุญาตหยิบไพ่ใบที่กระเด้งออกไป นะครับ ความสุข ที่คุณปรารถนา หรือความคิดที่คุณต้องการอยากจะมีความสุขไม่ว่าเรื่องอะไร ความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ถึงมันจะเป็นความเสี่ยงที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่สุดท้าย คุณที่ได้มาฟังคุณจะมีความสุขที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีครับ ไพ่ขึ้นแบบนั้น ต่อให้คุณจินตนาการว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว ทุกอย่างมันจบไปแล้ว ทุกอย่างมันไม่มีความเป็นไปได้แล้วจริงๆมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้น แต่สุดท้าย มันจะเป็นรางวัลของคุณนะครับโอเค นี่คือพลังงานของแรนดอมที่ 215 นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ wallpaper ฟรีเสริมดวงที่ผมทำให้นะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ชุมชนของช่อง YouTube นะครับหรือลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมแปะลิงก์คลิปเอาไว้ให้นะครับแล้วก็ทำตามวิธีที่แนะนำไว้ใน Line Official นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ สวัสดีครับ